ที่จะแบบว่าเตรียมที่จะได้เจอมองตรงเลยอ่ะ
มองตรงเลยก็ปันรู้สึกว่าเราหายไปหลายปีมาก เราหายไปตั้งแต่แบบ หก ปีอะแล้วเราเป็นแฟรนไชส์แรกเพราะฉะนั้นปันรู้สึกว่าเด็กๆ ที่ได้โชว์ตัวออกไปนะ เราเห็นใน teaser แล้วว่าทุกคนคือเก่งมาก ชุดคือปังมาก แล้วก็กรรมการเนี่ยคือแบบ the best of the best อะค่ะเพราะฉะนั้นปันรู้สึกแบบตื่นเต้นมากที่จะให้โลกได้เห็นอีกครั้งว่า drag queen เมืองไทยเก่งขนาดไหนค่ะ
จริงๆเรายิ่งยิ่งแบบว่า แต่ละคนที่เปิดตัวออกมาวันนี้น่าจับตามองมากๆ อยาก spoil อะไรกับแฟนๆบ้างไหมกับซีซั่นนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้น
อืม หนูไม่อยากโดนฟ้องค่ะ <laughs> ไม่ใช่ถ้า spoil เหรอ ปันว่าเราได้เห็นกรรมการไปแล้ว แต่ปันเชื่อว่ามันน่าจะมีดราม่า
อ่า
ที่เด็กๆตีกันเพราะว่า
เออ
คนไทย
ชอบดราม่า
ไม่ใช่
อ๋อ
รบ คือมีเลือดนักสู้อยู่เยอะมาก เพราะฉะนั้นเด็กๆก็เธออยู่ด้วยกันมันไม่ตีกันมันก็เป็นไปไม่ได้ป่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าใครตีกับใคร
อ่า อู้
อืม
เพราะว่าจริงๆพี่เกดบอกว่าซีซั่นเนี้ยเป็นเรียลิตี้สุดๆที่เท่าที่เคยเจอมาแล้ว
แปลว่ายังไงคะ
<laughs> มันคือความเรียลิตี้จริง
จริงๆ เพราะว่าจริงปันปันรู้สึกว่าเด็กๆทุกคนอ่ะเวลาเขา เขามีความฝันนะคะไม่ใช่ทุกรายการที่จะเห็นค่าของพวกเราแบบนี้ เราได้โชว์ทุกสายเราจะพูดอะไรเราไม่ต้องฟิลเตอร์อะไรเลย เพราะฉะนั้นในเมื่อคนเข้าใจอยู่แล้วว่าเออพวกเราอยู่ใน queer community เนาะเวลาเขาได้ออกไปแบบฉายแสงอ่ะแล้วแบบโชว์ตัวเองอ่ะมันเต็มที่จริง ๆ แล้วนี่ไม่ใช่รายการ local อีกต่อไป อันนี้คือรายการ global
เรา
ใช่ค่ะ
ระดับโลกเนาะ จริงๆพอวันเนี้ยเราเองเป็นหนึ่งในคนที่แบบว่าปลุกกระแส drag queen ขึ้นมาให้แบบว่า
ค่ะ
เฮ้ยเมืองไทยแบบคนที่เป็น drag มีความสามารถเยอะขนาดนี้ภูมิใจไหมกับ
ค่ะ
องค์กับวงการของเราที่แบบเฮ้ยมันกำลังโตขึ้น แล้วกับและได้รับการยอมรับมาก
คือ คือปันภูมิใจตรงที่ community ของ drag เมืองไทยเนี่ยมีมานานแล้ว แล้วตอนนี้ด้วยรายการอย่าง Drag Race Philippines เนี่ยเราก็ได้เห็นความเก่งของเอ่อเพื่อนบ้าน แล้วตอนนี้ถึงเวลากลับมาแล้ว แล้วจริงๆ ฟิลิปปินส์เนี่ยคือเรตติ้งดีมาก คนดูเยอะมากก็เลยอยากจะชวนทุกคนให้กลับมาดู Drag Race Thailand ด้วย เพราะว่าคือในเอเชียเนี่ยถ้าเกิดแบบ hub ของ Drag Queen นี่เก่งๆอะค่ะเราก็จะคิดว่ามีฟิลิปปินส์มีเมืองไทยอย่างนี้เนาะก็เลยรู้สึกว่าถึงเวลาที่เด็กๆได้โชว์ของแล้ว
แล้วของของเราเจ๋งมากๆเหมือนกัน
รับประกันค่ะ มันแน่นอน ฟาดกันสุด
ไม่ต้องอ่าคำถามนี้คือไม่ต้องแคร์ผลในอนาคต ถ้าสมมติอยากถามปันปันว่า drag queen ที่เราอยากได้
ๆ อืม
จากรายการเนี้ยมันต้องเป็นแบบไหนคุณภาพแบบ
ปันว่า drag queen ที่พวกเราอยากเห็นหรืออยากได้เนี่ย สิ่งที่สำคัญคือต้องเป็นตัวตัวเอง ต้องมี star quality
เออ
ต้องกล้าพูดต้องกล้าทำ ไม่ควรที่จะแบบกักอะไรไว้เลย เพราะว่าเวลาเข้าไปในการแข่งขันนะคะ ถ้าเกิดมี อุดมคติ ที่จะเป็น อยู่ในกรอบ ยังไงก็ไม่เลิศเพราะว่าเราไม่ได้เรียนรู้อะไรเกี่ยวกับตัวเองเลย เข้าไปปุ๊บเขาโยนอะไรมาหนูต้องลองทำก่อน เราไม่รู้ว่าเราทำได้หรือไม่ได้
ซึ่งในรายการได้เจอแน่นอน
รับประกันค่ะ
<laughs>
โหดงานหินแน่นอนสำหรับเด็กๆ
ไม่มีคำว่าง่ายสำหรับ drag queen
ชีวิตชีชีวิตของพวกเราทุกคนยังไงก็ไม่ไม่น่าจะง่ายอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็น drag queen หรือเป็นชายแท้หรือว่าทุกคนเนาะเราเราก็มีอะไรที่ต้องฝ่าฟันแต่ว่าอันเนี้ยอย่างน้อยมีกล้องคุณก็ได้เห็นเองเลย
เออ เรลิตี้นะ
Reality
อ่า
ใช่ค่ะ
เอาฝากให้เป็นวันฝากซีซั่นนี้กับ
ค่ะ
แฟนๆหน่อย
ยังไงก็จะอยากจะฝากนะคะ Drag Race Thailand Season สาม ดูได้ทาง Wow Presents Plus episode แรกนะคะ ออกวันที่ สิบหก เดือนนี้ค่ะ episode แรกแล้วก็ทุกวันพุธ
เออ
ถ้าใครรู้สึกว่าดูอยู่ที่บ้านไม่สนุกอยากมีเพื่อนมาดูมาดู viewing party ได้ที่ House of Heels Renaissance ชั้น สามสิบสาม ทุกวันพุธได้ค่ะ
เล ย
ขายของค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะปันปัน
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ